นี่ค่ะ ผักที่แม่แหม่มเก็บมานะ นี่เห็นไหม ก็เอามาเรียงไว้ใส่ตะกร้าสวยๆ นี่ค่ะ แม่แหม่มตั้งกระทะน้ำมันแล้ว แล้วก็จะทอดผักนะคะ ผักที่ไปเก็บเมื่อเช้านี้นะคะ คลิปเมื่อเช้านี้นะ ถ้าดูคลิปก็จะเห็นนะคะ นี่แหละ เอามาทอด แม่แหม่มก็จะต้มเส้นสปาเกตตี้นะคะ เวลาต้มเส้นสปาเกตตี้ใส่น้ำมันไปนิดหน่อยนะคะ จะได้ไม่ติดกันอะ เส้นไม่ติดกัน นี่ค่ะ น้ำมันที่ทอดนี่แหละ ใส่ไป เนี่ยค่ะ พอใส่น้ำมันเห็นไหม เส้นมันก็จะไม่ติดกัน พอต้มเส้นอันนี้นะคะ พอสุกแล้ว นี่ก็จะมาใส่กระทะเลย อันนี้เปิดไฟ แล้วก็ตักน้ำใส่เล็กน้อย ตักน้ำใส่เล็กน้อย เราก็จะใส่ชีสค่ะ ชีสสามารถแช่ตู้เย็นได้ แช่แข็งนะคะ แช่ฟิตอ่ะ ถ้าเรากินไม่หมดเราแช่ฟิตไว้เลย เฮ้ย ผัดกับชีสให้มีความแบบว่าความชีสเหนียวเหนียว เดี๋ยวเราใส่เพิ่มอีก โอเค พอมีชีสแบบนี้เราก็ ตักเส้นค่ะ ตักเส้นใส่จานเสิร์ฟก่อน โอเค เดี๋ยวแม่แหม่มใส่จานก่อนนะ นี่ค่ะ เป็นเส้นสปาเกตตี้ที่เคลือบชีส นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือซอสสปาเกตตี้นะคะ ที่แม่แหม่มทำไว้ เดี๋ยวจะแปะสูตรวิธีทำให้นะคะ ซอสสปาเกตตี้อันเนี้ยก็ทำจากผักของเราในสวนนะคะ หอมอร่อยมาก และนี่นะคะเราก็เอาผักที่เราทอดนะ นี่ค่ะมาเรียงไว้เลย เอามาเรียงไว้เลย กินข้างๆนี่แหละ คือแบบว่าจะราดน้ำซอสก่อนแล้วเอานี่ก็แบบเรียงเรียงเรียงก็ได้ หรือว่าจะราดน้ำซอสแยกๆก็ได้อะค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ <coughs> แหม่มก็เรียงง่ายๆแบบนี้นะคะ โอ้ยผักทอดแบบนี้นะอร่อยมาก นี่ค่ะเราก็เอาซอสสปาเกตตี้นะคะมาราด โอ้ เดี๋ยวจะหก ว้าว เสร็จแล้วค่ะ เอาเสร็จแล้วลูก สปาเกตตี้
แม่จับพังอ่ะ พรุ่งนี้ทำสเต็กก็เลย วันนี้ไม่กินผักนะ
จ้า นี่กินสปาเกตตี้กับพ่อนี่แม่ทำถ้วยใหญ่ให้เลย ว้าว
お、そうなんや。
สองคนไง
なあちゃんどこ座るの？
นี่โอ้โห จานใหญ่
うん、そう。
มา ก
はい、なあちゃんどうぞ。はい。
เดี๋ยวแม่เอาถ้วยแบ่งให้
なになにパパ。
まだいただきますしてないでしょ、ほら。いただきます。分けてあげるから待ってるの。
แบ่งกัน
ノアちゃんの大好きなピーマン、はい、どうぞ。
พี่มังหวานมากนะนัว โอ้ยนัวยาวมือ
ノアちゃん。
นี่แน่ดิดตุ้งแนวเลย
ああ。
ยาวมือดีดอาหารเลยลูกเดี๋ยวมันตก
最近いいの？
ให้พ่อตักแบ่งให้ก่อนดิลูก
うん。食べてほら。
แล้วก็ตักน้ำราดให้ลูกหน่อย น้ำราดมีเพิ่มนะ อย่า
อร่อยอะจีนี่จ้ะ
นัว
おきんじゃけに答えな。名前だね。
ค่อยๆแบ่งนัวตักพีมันแล้วลองมากัดดูหนูจะรู้ว่ามันหวานมาก เพราะว่าแม่ทอดมันเลยหวาน
ほら、甘いが食べてごらん。
ลองกินดูสิ เพราะว่าแม่ทอดไงมันเลยหวาน เดี๋ยวแม่เอาน้ำราดมาใส่ให้อีก
うん。
ลองกินดูสิลูกชอบไหม กัดดีๆสิ กัดเข้าไปในปากจะไปกลัวมันทำไมเรามันหวาน
นี่ไม่ได้
มันไม่นี่ง่ายเลย
うん。
นี่อ่ะ เดี๋ยวแม่เคี้ยวให้ดูคนละครึ่งก็ได้ เอาเคี้ยวเข้าไป
หวาน
เนี่ยดูแม่เคี้ยวนะ
うん。
เห็นไหม บอกแล้วว่าหวาน ผักทอด
スパゲティと一緒に食べてごらん。
มีอีกนะผักอ่ะ ผักทอดเพิ่มได้ น้ำสปาเกตตี้เพิ่มได้
ใส่เนี่ยดิ
หืม
うん。うん。うん、ほら。
หืม
うん。
หมดแล้ว อุ้ย
かけてあげるから、じゃあソース。
อ่ะ ผักเพิ่มได้
แม่อยากจะเอาน้ำ
ได้ลูก นี่ผักทอดนี่ลูกกินกับสปาเกตตี้มันอร่อย
うん。
น้ำใช่ไหมลูก
うん。
เยอะๆ
食べてごらん、ナス美味しいよ。うん。畑地には孫文とけやんの。
สมบูรณ์ไหมพ่อ
あ
สมบูรณ์
孫文が、มนุษย์ก็孫文が。
ไม่ปลูกบ้างอะ
นะพ่อก็สมบูรณ์อ่ะ โนちゃん、พ่อเพ่มาแรง
โอ้ไปแล้ว
ちゃんと食べてご飯ほら。うん、おいしい。うん。
เห็นตัวส้มๆไหมคะเนี่ยตัวส้มๆเนี่ยนอนรออยู่ใต้โต๊ะอะไรเนี่ยตัวส้มๆเนี่ย
お。
เนี่ยค่ะอิ่มอร่อยนะคะกันเรียบร้อยแล้วแล้วตอนนี้ก็ฝนตกโอ้โหนี่ค่ะดูกุหลาบเลื้อยของแม่แหม่มแพนแองเจล่านะคะที่เป็นดอกสีชมพูโหนี่ตอนนี้นะตอนแรกอะสูงแค่นี้ใช่ไหมเนี่ยถึงขอบข้างบนละเดี๋ยวพอหน้าหนาวนะเดี๋ยวพอเขาใบเขาตกใช่ไหมเดี๋ยวแม่แหม่มกันอะจะจับเลื้อยเนี่ย เพื่อนๆว่าจะให้เลื้อยมาช่องไหนดี ให้โค้งมาทางนี้ เราก็โค้งไปทั้งสองทางก็ได้เนี่ยเนาะ เนาะก็แบ่งช่อนี้โค้งไปตรงนู้นอ่ะช่อนี้โค้งมาทางนี้เนาะเวลาถ่ายรูปจากตรงนั้นตรงเนี้ยมันก็จะได้เห็นแบบว่าเป็นกุหลาบโค้งๆนะคะ โอเคฝนตกโอ้โหเห็นต้นมะละกอแม่ไหมน่ะความจริงตอนนี้พายุกำลังเข้านะคะพายุกำลังเข้าอันเนี้ยต้นมะละกอแม่ โอ้ย โอเค นั้นวันนี้เดี๋ยวไปก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ